กับสวัสดีตอนเช้าครับผม ก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมด้วยครับเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมครับ ตาน้อยมาบอกเมื่อคืนครับผมว่าป้าเขาจนแน่นครับ <laughs> อุลีน้ำปลาครับผม <laughs> ว่า
ไอ้หนาทางคุณนะ
นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิมีปลากดปลาขยงเขาหลายบ่ครับ ตำรวจลามสั่งไว้ข้างในเลยตำรวจเลี้ยงสร้างเลย
ของตัวน้อยเขาอยู่นี่ เบิ่งบ่
<laughs>
แง่งน้อยนี่โอ
ไอ้ อู้ ปลามาจากฟังเลยนี่
มันมาจากตะเกียได้ไปได้ตะเกีย
ทางไหนนะ บ่
เลย
ปลา เออแบบ ไอ้ตัดหนาแห้งนะ
ตัดหน้าแห้ง
เออ
เป็นเน้นๆได้นี่
นี่นะครับปลาขยงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งครับเพิ่นว่าแน่นครับผม
ไหนว่าฟังนี่เขาคือจะหงิดอยู่
จ้าเครื่องบินเต็ม
ดินรอบไปเหรอ
อื
อู้มันก็เขาปันนี่แหละอู
มนี่ก็มีแต่ปลาหัวแข็ง
้ ลุงแกะมือนี่จังเลยลุงแกะ
คือบ่
เดี๋ยว
โอ้
ปลาหัวแข็งครับผม ไอ้ลังใดจังเนี่ย
มาเบิ่งถึงน้ำเขาบ่คือโอ้ยคือมาเปียก
ไอ้ ของคนดังวะเนี่ย
เออ
แค่รอบ
โอ้เขาว่าเป็นของพอเขาเมื่อวานเขาย่อจนตัวนี้
แม่นนะ
เออ
โอ้ย แม่บ่ถือ
อันนี้เอาเซลมันเลยเนาะ
เอ้ย จองบ่ได้ดอก
เดี๋ยว
อย่าต้มนะปี
เอ้ยจองได้ต้มนึง
เออ พูดไว้ของตาน้อยวะ
ได้ต้มแล้ว
เออว่ะ
นี่ใส่ข้างไหน
ฟังพี่
ข้างพี่ว่าป้าน้องมันขึ้นแล้ว
ป้าน้องขึ้นแล้ว
แม่น อู้
นี่เพราะลังนี่เปียงแห้งอ่ะ
กระน้องโดบ
เขาจังเลยดิ จังเลยเพราะลังนี่
นี่แหละสิคือของสองหลังแม่นเลยแหละ
นี่แหละลังนี่แหละ
ต้นนี้ถือบอลที่จำเปียกน้ำเขา
แน่นเลยของเขาเนี่ย
ถือเบิด
ฮึ
ถือสุลังนี่
ถึงหมด
นี่
แน่เท่านี้ดินใส่บ่
เออ ต้นนี้
ตัวนี้ดินใสเดี๋ยวขอมุมงามๆหน่อย
อู้หลอบงามครับพี่น้องหลอบงาม สิถือบ่นี่
อู้เบิ่งว่ะเปียกหมดเลยตาน้อยสอง
แม่น
สองสาม
ลังเนี่ย
เปียกเบิดเลยสามหลัง
หลัง
เขาจังเลยเลยนั่น
นี่แหละหมู่นี่แหละดินเมื่อคืน
แมน
ตัวนี้คือบ่เห็นอีก
โอ้
อย่าแน่
โหกดใหญ่ปาด
ปรากฏใหญ่อู้
โอ้
ใหญ่แห้ง
รอบแล้วถือแต่บ่หอยบ่
รอบใหม่เนาะ เจ้าบ่จุ่มน้ำไว้
อ๋อหอยมันเข่าบ่
อืมมันถึก
บ่
เมือกใหม่เลย ไก่
อืม
โอ้
โอ
เขาปานนี้แหละเออเอาปานไหน
้คือแล้วคือแล้ว
เอาหลายกว่านี้เนาะ
หลายกว่านี้คุณแล้วไปเปิดน้ำหน้าลงมาให้เหมือน
กันแม่น แม่นแข่งกันนี่แค่คอยเบิด
แม่นเนาะ
รอบข่อยหลายกว่าหมู่
เออ
บ่นับรอบใส่กันนะ
กดใหญ่เลยน้องกดกุดครับผม
มันเป็นรอยหัวลม
บ่
เออบ่
คุณมันหนาใหญ่มาแล้วนี่เสียงดินผิดจะได้
หอยได้ลูก
นี่ครับ
จังป้าหน่อยแฮะ
นี่ว่ะ
โอ้กระโหลกมันตื่นเนาะมัน
บ่
แม่นหวะ
เบิ่ง
พวก
ไอ้ตุ๊กถอย
เนี่ยมันโยนได้
เป็นปลาตลาด
ดูปลา
ปลาขี้เอง
ปลาขยง โอ้มีปลาขยงปลาเสื่อมด้วยพี่น้องว่าปีที่แล้วน้ำท่วมครับผม
มันถอยเนี่ย
นี่ครับ
มันเริ่มมา
ปลาราคาแพงลุงหมอ
ปลาหมอ
ปลาเสื่อมด้วยครับ
ลูกปลาอยู่เนี่ยมันโตไปทันเลยตัวเล็กอ่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นปลาเสื่อมด้วยพี่น้องนี่เห็นไหม
มันมันขนาดนี้
เออเอา
ปลานี่มันประมาณนี้แหละ
ส่วนตัวนี้เป็นขยงครับผม
ถ้าไข่มันก็จะโตหน่อย
เออโอ้
คึกคักคึกคักตลาดปลา
นี่ครับ
อ้าวคนดังมาเลยคนดังคนดัง
ขยง ตรงเฮ็ดไอ้ร้านขายป้าแล้วน่ะนี่อยู่นี่นะ
นี่คนดังมาแล้วครับคนดัง
ไหน
นี่ว่าเฮ็ดกระท่อมว่าเออบอกว่าป้ากุดป้าน้องมา
ว่า
<laughs> เฮ็ดตลาดป้ามาคือยังไงเขื่อนอื่นนะเขื่อนราศีเขื่อนใหญ่ๆน่ะครับ
แมนแมนแมน เฮ็ดได้เลย นี่นะผู้จัดการ
แม่
นี่แน่นอน
โอ้ปลาเสื่อมหลายตัวนี้
โอ้ยแล้วเมนเบะเฮ้ย
นี่ครับ
แม่นไป
เลยจำจุยแล้ว
นี่แต่แต่
<laughs>
โอ้เมียนอาจมุงเทิงนั่งอบเลิงบาน
นี่ครับ บรรยากาศได้ไหมน้องเซียนป้าครับผม
เมียนอาจมุง
รู้ไหมว่าปลามีเขาเนาะ
แม่น ถ้าปุ่นใจจากหลังที่หลังข้างใน
อื้อเบิ่งกดเลย
ฮะ
ข้างหลังโคตั้งหน้า
ไม่ได้ยังเราเนาะ
ว่าใส่สองโลสามอันโอ้สองอันสาม
อู้เบิ่งปลากดน้องไง
ใส่หน่อย ตัวหลบหลาย
ปลากดกุดไง
รอบ อยู่เฮือนสามอันว่าไว้ใส่อยู่ปลา
นี่ครับ
มันก็ไปแล้วนะ
แม่
ยังบ่ทันอันนี้ดอก
ใจเลยน้องกดไอ้กด
ก็ขะแยงแล้วมันไป
กดกดกุดนะครับ
มันบ่ ทันอันนี้กันดอกซ้ำ
เอานี่รอดบ่ โอ้
แต่ตาน้อยบัด
เพตะน้อยนั่นนี่บ่แล้วหุ่นจ้างเอง
น้อยรอบรอบเลยแค่สองรอบกัน
บ่ ย่ามาแล้วบ่นี่
สามโลเลย ย่ามสองหลังบ่ทันได้ที่
บ่
เกษตรหากินแบบได้กันถือ
อยู่ใส่ในป่าพุ่นนะ
ยังว่า
ฮะ
เอาฝีมือแห้งว่าซุมื้อนี่
โอ้ผู้เชี่ยวชาญ
พัฒนาแล้ว
ครับ
เลยเนาะ
แต่รับบินเดียวได้นะ <laughs> โอ้เรื่องรอบนี้ต้อง
อยู่นี่นะ
รอบยี่สิบกว่าหลังลองมือ
ให้เพิ่นเลยเด้เนาะ เบอร์หนึ่งครับผม หาตัวจับยากไง
มือหนึ่งแล้วเนาะ
แต่ของตานี่ใส่ควงไว้ซื้อวะ
ใส่ใส่ก้านให้หมูนะอย่าให้ปลามันมาเออ
เออใส่ใส่กั้นไว้ใส่ควงไว้
ควง ควง
วาง
ควงไงเขา
อ่า
ปลามันวุ่นนะ
เออ ถือว่าถือกั้นไว้ไปสั่นล่ะ
เอออย่าว่าแม่เว้ย
อ๋อ
ปลาผอมว่ะ
อย่าดูผิดไหมเคยกิ้งขึ้นมาแล้ว
แล้ว อันนี้เซลเซลเพิ่นเล่นได้อเนาะ
เจ้าเห็น
ลูกถือคู่ไปคู่ไป
มันคือของตา
ไอ้ปลามันผอมไป
ไหน
เออปลาผอมนะ
โอ้ปลาที่ไหนผม
ปลามันออก
ปลามันไข่ออก
ไข่
เอาไข่
แล้วครับ
ออก
ออกแล้วเหรอ
ครับปลามันไข่ออก
ไข่ออกก็อย่างนี้แหละพี่
อ๋อ เนี่ยเหรออ๋อ
มา
ไป
เร็ว
ตุกมาไปไปห้องตาน้อยตุก มา
จะมาอยู่
มามาไปเบิ่งของตาน้อย
ดูเด็กครับ
เร็ว
ครับ
นี่ครับเด็กน้อยดารา
ใส่จังสี่เลยไหม
บ่
เออ
ดังนะครับวันนี้เด็กดัง
ไป เดี๋ยวไปเบิ่งเลยน้องอ่ะสำหรับของโพก็ แบบที่เห็นเลยครับได้อยู่ครับประมาณโลกว่าเลยครับเดี๋ยวไปเบิ่งของตาน้อยได้ครับ
มาแล้วจ้ะ